กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของสวัสดีคุณบ้านนะคะ ช่วงนี้เราก็จะมาแนะนำกันละมี 10 ไอเดียมาฝากกันนะคะสำหรับมุมแสนสุขใจที่บ้านนั่นเองค่ะ
ตะกี้น้องมีนถามผมไปแล้วอะ
มาดู ค่ะ
ว่ามุมโปรดของผมอยู่ตรงไหนบ้างผมบอกไปแล้วว่าที่คอนโดก็มีสองมุม
อืม
ที่บ้าน
จะถามมุมโปรดของมินใช่ไหม
มุมอะไรฮะ
มุมโปรดของมินเนี่ยคือถ้าอยู่บ้าน ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะนั่งอยู่โซฟาหน้าทีวี
เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันหรือว่าจะมีอีกมุมนึงก็คือเป็นมันโต๊ะกินข้าวคือโต๊ะกินข้าวที่บ้านเนี่ยก็กะเหมือนทำไว้แบบว่า
กินโน่นกินนี่ไปเรื่อยๆอ่า
นั่งแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นโต๊ะแบบสารพัดประโยชน์มานั่งใช่มานั่งกินข้าวก็ได้มานั่งเขียนหนังสือมานั่งแบบเตรียม
โต๊ะอเนกประสงค์ ทำโน่นทำนี่อะไรต่างๆอะไรนี้นะ
ใช่อาหารขนมช่วงนี้นี่
วันนี้ต้องเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยดิใช่ไหม
ก็ไม่ใหญ่มากค่ะแต่ก็แบบ
อืม
คือเหมือนซื้อมาให้มันดูเป็นโต๊ะแบบ เห็นแล้วเอ้ยชอบแบบเป็นโต๊ะไม้ไม้ขาสีขาวๆอะไรเงี้ยคือ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เหมือนเอาความสุขทางใจเขาว่าแล้วตอนนี้มี
อืม
plan ว่าแบบคือจริงๆอ่ะมินอยู่เป็นแบบทาวน์โฮมใช่ไหมคะมันก็จะไม่ได้มีพื้นที่เยอะแต่ว่าพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยมันมีพอสำหรับจอดรถแล้วมันก็ยังมีพื้นที่เหลือ
ครับ อืม
คือคิดอยู่ว่าแบบอยากจะซื้อ
ขายสิฮะพื้นที่เหลือก็ขายสิฮะอันนี้เอาแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนไงฮะ
อาจารย์คะ มันอยู่ในบ้านเรามันแค่แบบพื้นที่ข้างๆที่จอดรถงี้
<laughs> มือขายเป็นสินทรัพย์ให้หมดเลย
ตอนนี้มีแบบว่าคิดอยู่ว่าอยากจะ
หรือเปิดเช่าเป็นที่จอดรถเพิ่มเติม
อาจารย์คะมันนิดเดียว ให้หนูทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
<laughs> โอเค
คือหนูอยากจะเอาหญ้าเทียมมาปูคือเหมือนจะได้ไม่ต้องดูแลเยอะไงพอเป็นหญ้าเทียมมันก็แบบมีพื้นที่สีเขียวใช่ไหมแล้วก็แบบซื้อโต๊ะ
อ่า อ่า อืม ครับ อ๋อ
เก้าอี้อะไรอย่างงี้มาตั้งก็แบบนั่งเล่นได
เหมือนเป็นมุม้จิบน้ำชายามบ่ายอะไรประมาณนี้นะ
ใช่เออ
นี่คือมุมโปรดของน้องมีน
แล้วมุมที่บ้านเนี่ยคือยังไม่ได้ทำนะแต่คิดว่าจะทำคือเหมือนหน้าบ้านมันจะหันหน้าออกไปทางทิศเหนือ
อืม อืม โอ้ยิ่งสบายใหญ่เลยสิ
เพราะฉะนั้นตรงข้างหน้าบ้านมันจะแบบไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ใช
ไม่ร้อนเลยนะฮะโอ่้นะนี่ก็เรื่องทิศทางก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาเหมือนกันในการสร้างสรรค์มุมโปรดของบ้านท่านผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ อืม และอีกมุมหนึ่งค่ะ
อ้าวยังไม่หมดอีกเหรอฮะ
บนห้องนอน บนห้องนอนเนี่ยคือเหมือนพอขึ้นไปตัวแล้วเราก็จะแบบไม่อยากขึ้นเตียง
ครับ
หนูก็จะมีเป็นแบบโซฟาหนูจะเรียกมันว่าบัลลังก์ของหนู
อืม
วางอยู่ข้างๆเตียง
อืม
เอาไว้แบบนั่งเล่นคือขึ้นไปสามารถแบบนั่งตรงนั้นนั่งอ่านหนังสือนั่งเล่นมือถือคืออยู่ตรงนั้นได้อะอืม
อืม พื้นที่เธอเยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ
<laughs>
สำหรับคนอยู่คอนโดรูหนูอย่างผมนะฮะไม่สามารถคิดฝันแบบนี้ได้เลยนะฮะ
อะไรหนูก็คิดของหนูเองพูดให้มันหรูๆไงแบบบัลลังก์ข้างเตียงอย่างเงี้ย
พื้นที่เท่าแมวดิ้นตายของคอนโดผมนะ
โอ้โหเวอร์เวอร์แล้วค่ะอาจารย์อ่ะมาดูไอเดียของเราที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะไอเดียแรกเลยนะคะนั่งรับลมหน้าบ้าน
ครับ โอ้แหมอันนี้มันเป็นความฝันของ ใครหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะผม้ทำไม่ได้นะฮะเพราะว่าจะไปรับลมบนระเบียงนี่ก็
ซึ่งอาจารย์ทำไม่ได ค่ะ
มันระเบียง <laughs> ไม่รู้เรียกระเบียงหรืออะไรนะคือผมไม่เข้าใจนะคือ
เอ้ยแต่หนูว่าอยู่คอนโดยิ่งทำง่ายนะคือถ้ามีระเบียงแล้วแบบ
มัน
บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ย
ระเบียงที่คอนโดผมเนี่ยผมว่ามันกว้างยังไม่ถึง50 เซนเลยเธอ
อาจารย์ก็นั่งได้เป็นเก้าอี้ตัวเล็กๆนั่งแล้วก็ขาพาด
โอ้ ไม่ก็ตกไปทำไงนี่มันโลกกูความสูงอยู่อะ
นั่งตรงเก้าอี้ที่พื้น แล้วก็ขาแบบพาดไปแบบ
กิ้งตกลงไปเลยชั้น8ด้วยตายเลย
อะไร ไม่ได้ให้นั่งบนระเบียงอ่ะสำหรับการนั่งรับลมหน้าบ้านนะคะบอกว่าหน้าบ้านส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหันไปทางทิศเหนืออุ๊ยเหมือนหน้าบ้านมินเลย
ครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะการที่หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือนะคะมันก็จะทำให้ทิศทางลมเนี่ยมันจะพัดพาความเย็นเข้ามาสู่ในบ้านในตอนกลางวัน
คืออย่างที่ผมบอกแล้วนะฮะว่าทิศของแดดในบ้านเราเนี่ยมันจะมาพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
ตกทิศตะวันตกแต่ส่วนใหญ่จะอ้อมใต้เกือบตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศเหนือเนี่ยจะเป็นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าร่ม
อืม อ่า ค่ะ
ตลอดปีกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น
อย่างตัวอย่าง
ครับ
ในภาพมีเก้าอี้สักตัวมาตั้ง
โอ้แค่นี้พอแล้วนะ
ใช่
ชีวิตเราจะต้องการอะไรมากกว่านี้นะฮะ
เนาะนี่ไงพอมีมาตั้งเสร็จมีต้นไม้สักนิดนึงมีโต๊ะเวลามานั่งจิบชงจิบชาอย่างนี้
จิบน้ำแดงก็ได้จิบแอลกอฮอล์ก็ได้นะฮะบรันดงบรันดีจิบไวน์อะไรกันไปนะฮะ
อ่า ได้ หรือว่าตึกแถวก็ทำได้นะเห็นตึกแถวเขาชอบมานั่งกงเหล้ากัน
ครับ ข้างหน้านะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งคือก็
นั่งโขกหมักลุก
เออเห็นไหมมันก็แบบเป็นความสุขอย่างหนึ่งใช
เป็นมุมสบายนะก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะ
่
create กิจกรรมให้เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับพฤติกรรมความชอบส่วนตัวของท่านผู้ชมได้อย่างไรนะฮะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนที่สุดนะฮะว่าอย่าลืมนะว่าทิศทางที่ของพื้นที่ตรงนี้ ควรอยู่ทางทิศเหนือเป็นหลักนะหรือถ้า
ใช่ค่ะอืม
เลือกไม่ได้อะขอเป็นทิศตะวันออกก็แล้วกันแต่นี้ก็ใช้ได้ในช่วงเวลาเย็นๆประมาณนี้นะฮะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ อันนั้นก็เป็นมุมสบายๆนะ
ครับ
ถ้าแบบ สบายๆไปแล้วบางคนบอกว่ามันก็แค่แบบชิลๆอยากจะปลดปล่อยอารมณ์บ้าง มาดูอีกหนึ่งมุมกันเลยนะคะ
เป็นมุมอะไรฮะมุมใบหรือเปล่าฮะอันนี้อบังชอบนะฮะ
ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมคือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนบางคนบอกว่าชอบที่จะนั่งเล่นกีตาร์บางคนบอกว่าขอเล่นเปียโนได้ไหม
ครับ อืม อืม
บางคนบอกว่าขอเป็นมุมมุมหนึ่งแบบชอบปาลูกดงลูกดอกอะไรแบบปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองไง
ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับในหมู่สมาชิกในครอบครัวนะฮะว่ากิจกรรมที่เราชอบกันนะฮะ
ค่ะ
ในครอบครัวของเราเนี่ยหลักๆนี่เราชอบอะไรกันบ้างอาจจะดูความถี่โหวตกันนิดนึง
ค่ะ อืม
สมมติมีสมาชิกอยู่10คน5คน5คนแล้วกัน10คนจะเยอะเกินไปนะฮะ
ค่ะ เยอะๆไป
เยอะไป5คนชอบร้องเพลง4คนอะไรประมาณนี้ชอบเล่นเกม2คน
อืม ค่ะ
ชอบเล่นดนตรี2คนเราก็ดูอ้าวนี่ใช้หลักประชาธิปไตยชอบอะไรนะอะไร4คนอะไรชอบอะไรมากสุดนะตะกี้เนี่ยชอบ
ร้องเพลงเล่นเล่นเกมอะไรนะ
ร้องเพลง เพราะฉะนั้นก็จะต้อง มีมุมที่เรียกว่าเป็นมุมคาราโอเกะในบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างมุมนี้นะคะเป็นมุมแบบว่าซ้อมดนตรี
ครับ
คือถ้าบ้านไหนที่แบบว่า มีลูกๆหลานๆนะคะเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องส่วนใหญ่บ้านนั้นเขาก็จะมีมุมซ้อมดนตรีจะมีแบบว่ามีเพื่อนร่วมวงมาซ้อมดนตรีกันก็จัดไปเลยมุมนึงจะทำห้องเก็บเสียงอะไรก็
อืม อืม ครับ โอ้นี้ต้องทำนะเพราะว่าอย่าไปทำให้เกิดการรบกวนกับเพื่อนบ้านนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีกันนะครับ
ว่ากันไป ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ เรียกได้ว่าถ้าเป็นนักดนตรีก็ต้องชอบแล้วก็ต้องมี
อืม คือเรียกได้ว่าก็คือแล้วแต่อะไรคืออาจจะไม่เป็นมุมซ้อมดนตรีก็ได้อาจจะเป็นมุมอ่านหนังสือมุมเล่นเกมหรืออาจจะเป็นมุม
อ่า
home theater อะไรประมาณนี้นะก็คือจะต้องมีการออกแบบให้มันสอดคล้องกับฟังก์ชันกับกิจกรรมที่เราได้ออกแบบไว้ซึ่งแน่นอนนะฮะมันก็จะมีอาจจะต้องมีเรื่องของการเตรียมระบบ
ใช่ค่ะ
แสงเสียงอะไรต่างๆนี้หรือแม้แต่เรื่องของระบบการป้องกันเสียงรบกวนที่อาจจะเกิดผลกระทบกับตัวในบ้านของเราเองหรือแม้แต่เพื่อนบ้านได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ บางคนบอกว่าชอบเล่นเปียโนนี้สบายนะอยู่กลางบ้านได้เลยแต่ว่าถ้าปลดปล่อยอารมณ์มากเกินไปกับเปียโนนี่ก็ต้องถามคนในบ้านก่อน
อ่า อืม อืม คือแน่ใจว่าต้องเล่นและเพราะด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแบบนั่งเล่นไปทานข้าวอะไรอย่างนี้นะบรรยากาศดีค่ะ
<laughs> อ่า อืม
ผ่านไปสองมุมแล้วมาอีกหนึ่งมุมนะคะเป็นมุมระเบียง
นั่งเคียงกันด้วยนะฮะ
ใช่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าไม่ค่อยมีพื้นที่ที่คอนโดแต่ว่าถ้าใครมีพื้นที่นะคะเป็นมุมระเบียงเล็กๆเนี่ยถือว่าดีทีเดียวนะวางโต๊ะสักตัวเก้าอี้สักตัวหนึ่งนะคะอย่างในภาพนี้เลยค่ะ
<laughs> ครับ อืม
นี่เลยนะคะ
โอ้โหเนี่ยระเบียงบ้านผมมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้ไงน้องมีน
อาจารย์คะอันนี้เป็นระเบียงแบบว่าเลียนแบบระเบียงสมัยก่อนที่พวกบ้านติดริมน้ำเขาจะมีแบบเป็นเก้าอี้ยื่นออกไปในน้ำเนาะอันนี้นี่คือแบบเดียวกันเลยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ อืมโหนี่คือ นอนได้เลยนะคือไม่ได้นั่ง่เพียงเอาไว้นอนเป็นเหมือนเป็น
ใช
daybed ยาวๆได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะมีที่กั้นพิง
ช่วงเวลากลางวันนะอา
เนาะ
ครับผม
นี่เลยนะคะอีกหนึ่งมุม
นะ
นี่ถ้าอยากสบายๆเดี๋ยวก็เอาเบาะนุ่มๆมาวาง
นะก็เบาะสีสันให้มันมีความกลมกลืนกันนะครับก็เป็นมุมส่วนตัวอีกอันหนึ่งซึ่งทำให้เราสามารถสัมผัสธรรมชาติแวดล้อมได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ
และยิ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในทิศเหนือนะยิ่งโอ้โห
อืมสบายเลยนะ
นั่งเล่นได้ทั้งวันเลยนะฮะ
อืม
แหมมุมนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
อยากมีที่คอนโดตัวเองเนี่ยจริงเนี่ย
อ่ะ ถ้าไม่มีพื้นที่เอาอีกหนึ่งมุมไหมคะมีอีกหนึ่งมุมมาฝากกันค่ะนั่งข้างในแต่ว่าก็สามารถเห็นบรรยากาศข้างนอก
เอายังไงฮะ ยังไงฮะ นั่งข้างในเห็นข้างนอกมันเป็นยังไงฮะ
ใช่ คอนโดอาจารย์ก็สามารถทำได้นะอย่างบอกว่าระเบียงพื้นที่น้อยใช่ไหมคะไม่สามารถนั่งได้
ครับ อืม ครับ
ก็จัดตกแต่งจะเอาต้นไม้มาแขวนมาประดับตกแต่งแต่ว่าเราอะนั่งอยู่ข้างในไง
อ๋อ อ้อ
แล้วก็มีเป็นแบบกระจกมองออกไปเนี่ยืก็จะเห็นอย่างนี้เลยนะคะ
อ้อ อ ม ครับผม
อืม
นั่งข้างในเห็นข้างนอกนะฮะ ก็คือจัดให้พื้นที่ด้านนอกสภาพแวดล้อมภายนอกมันมีความรื่นรมร่มรื่นนะฮะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนอย่างไรนะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะและแนะนำเลยนะคะว่าไม่ควรจะ
อืม
วางเฟอร์นิเจอร์แบบใกล้ๆริมหน้าต่างเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าบางที
ครับ อืม
คนเนี่ยเขาไปวางเขาก็กลัวแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ไปวางแสงแดดส่องมันจะส้มมันจะซีดไหมแต่ว่าข้อดีของมุมนี้คือมันอากาศมันจะถ่ายเทได้สะดวกแล้วก็รับลมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นทำให้มันโปร่งๆดีกว่าจะดีที่สุดเลยนะถ้าวางก็แบบเล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม อืม ครับ แล้วก็อาจจะ นะมีผ้ามงผ้าม่านนะครับเป็นผ้าม่านสีขาวบางๆพริ้วๆนะฮะก็จะทำให้มุมตรงนั้นนี่ดูผ่อนคลายคล้ายๆเหมือนอยู่ในรีสอร์ทริมทะเลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้อง ดีเลยนะคะ
อืม มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย
เนาะอ่ะมาอีกหนึ่งมุมแล้วกันก่อนจะไปเบรกกันช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นมุมความบันเทิงส่วนตัวค่ะอาจารย์
อืม อ่ะ มุมอะไรฮะ ความบันเทิงส่วนตัวของผมนะท่านผู้ชมฮะ
อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือกับดูกอล์ฟมีอยู่2อย่างเลยตอนนี้
เห็นไหมนี่ก็เป็นความบันเทิงแล้วนะคะแต่ว่าความบันเทิงของคนอื่นค่ะอาจจะเป็น
ครับ
home theater ที่อาจารย์บอกห้องคาราโอเกะ
อืม อ่ะ
อย่างนี้นะจะนั่งเล่นเกมเล่นอะไรก็แล้วแต่บางคนบอกว่ามีห้องหนังสือใหญ่ๆ
อืม โอ้โหเนี่ยอยากมีมากเลยเนี่ยอยากมีมากเลยเนี่ย
ความฝันเลยไหมคะ นี่เลยนะคะอยากจะดูหนังสือก็ไปหยิบมาได้หรือว่าจะดูหนังก็สามารถเปิดได้ทันทีเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าควรจะมีการ
อืม
plan ไว้ล่วงหน้าว่าจะสร้างบ้านเนี่ยเราอยากจะมีห้องส่วนตัวแบบไหนไหมอย่างอันนี้เนี่ยถ้าสังเกตได้น่าจะเป็น มุมมุมนึงที่เขาจัดไว้แล้วแบบนี้เพราะว่าเห็นไหมมีบันไดลงมาตรงนี้เป็นที่โล่งกะไว้แล้วแหละว่าจะต้องทำเป็นมุมหนังสือใหญ่ๆอย่างแน่นอน
อืม อ่า ตอบสนองได้หลายฟังก์ชันเลยนะเป็นมุมหนังสือด้วยเป็นมุม home theater ได้ด้วยนะตรงนี้นะฮะ
ค่ะ และจริงๆมุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่ทุกคนในบ้านสามารถมารวมกันได้
ใช่ ก็ต้องเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่ากิจกรรมหลักๆที่ชื่นชอบคล้ายๆกันคล้ายคลึงกันเนี่ยมีอะไรกันบ้างอย่างไรนะฮะตรงนี้
ใช่ค่ะ จริงๆมุมนี้นี่อีกมุมนึงก็สามารถทำแบบเป็นดนตรีเล็กๆได้เนาะคุณแม่อาจจะแบบมานั่งเย็บปักถักร้อยในห้องนี้ลูกก็นั่งเล่นดนตรีไป
อืม อ่า ก็คือเหมือนเป็นมุมที่สมาชิกทุกบ้านสามารถมารวมตัวใช้พื้นที่กันได้อย่างเต็มที่นะฮะเป็นมุมครอบครัวมุมสร้างบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวแต่ละคนก็จะมีความชอบส่วนตัวของตัวเองแยกไป่เป็นมุมเล็กๆของตัวเองนะฮะ
ใช่แล้วถูกต้อง ใช ใช่แล้วค่ะถึงแม้ว่ามินเองจะแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบมีหนังสือเยอะไม่ได้แบบว่าเป็นนักอ่านค่ะแต่ว่าไอ้มุมแบบที่ทำเป็นจัดหนังสืออะไรเงี้ยมันสวยมากใช่
ครับ อืม สวยนะมันก็ทำให้สวยได้นะฮะ
โอ้ อ่ะผ่านไป5มุมนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเราก็มีอีก5ไอเดียมาฝากกันสำหรับมุมแสนเก๋ที่จะพักผ่อนในบ้านของเรานั่นเองค่ะช่วงนี้ไปพักกันก่อนนะคะ
ครับ